เสริมดวงมา3ปีนะคะทำมาทุกวิธีนะคะจากขายไม่ดีกลายเป็นขายไม่ได้จนต้องปิดกิจการไปอันนี้คือดวงพี่มินเองนะตอนที่เสด็จพ่อมาเข้าฝันตอนแรกๆนะคะแล้วท่านบอกให้ปฏิบัติธรรมท่านบอกให้ทำอะไรนะคะท่านบอกอีกอย่างท่านบอกอย่างนึงแต่เราแปลไปเป็นอีกอย่างนะคะสิ่งที่ท่านบอกให้นั่งสมาธิอย่างนั้นอย่างนี้ให้สวดมนต์อย่างนั้นอย่างนี้นะคะมันท่านต้องการให้เราฝึกสติแต่เราต้องการเสริมดวงนะคะอยากให้จากขายไม่ดีก็เป็นขายดีนะคะคือคนละเส้นทางหมายถึงว่าคนละเส้นทางในที่นี้คือท่านปรารถนาอีกอย่างแต่เราเข้าใจผิดนะคะว่าสิ่งที่ท่านมาแนะนำคือการเสริมดวงนะคะพี่มิ้งก็ทำ108จบกรณียเมตตาสูตร108จบนะคะสัมปติฉามิ108จบก็ทำมานะคะแล้วก็นั่งสมาธิก็นั่ง ตั้งแต่ตี 3จนถึง6 โมงตอนนั้นนั่งได้นะแต่ตอนนี้กระดูกกระเดี่ยวไม่ไหวจริงๆนะคะ แล้วก็6 โมงเช้าพาลูกไปโรงเรียนนะคะตอนนั้น ก็เนี่ยทำมาทุกอย่างนะคะก็จากขายไม่ดีก็เป็นร้านเจ๊งไปเลยนะคะปิดกิจการนะคะแล้วก็ ทุนทรัพย์อะไรทั้งหมดนะคะสมบัติเก่าอะไรต่างๆขายไปหมดละนะคะก็เป็นอย่างนั้นไปนะคะ เวลาที่มันถึงจุดๆเนี้ยนะคะมันไม่มีทางออกเนาะอย่างอื่นนะคะมันก็ต้องหยุดนิ่งนะคะท่านก็แค่บอกว่าให้ไปสงบสติอารมณ์ที่วัดนะคะให้ไปบวชที่วัดนะคะไอเราก็ไปหาหมอดูหมอดูบอกว่าอุ้ยต้องโกนหัวนะคะแต่ท่านแบบก็ไม่ท่านไม่ขัดแย้งใครอย่างเงี้ยท่านก็บอกว่าไม่ได้จำเป็นนะคะโกนหัวไม่ได้ละกิเลสได้นะคะ ไปฝึกปฏิบัติก่อนนะคะให้แบบมันใจมันมีที่พึ่งมากกว่านี้นะคะที่พึ่งในที่นี้คือสร้างที่พึ่งให้กับตัวเองได้นะคะไม่ใช่ให้ไปพึ่งท่านหรืออะไรต่างๆนานาท่านไม่ได้มาเพื่อให้เราเป็นแบบไปยึดไปเกาะท่านนะคะแล้วแบบว่าขอพรอะไรเงี้ยนะคะตอนนั้นเราด้วยความที่มันมีโมหะเยอะๆไงนะคะความคิดเดิมๆมันก็คิดอย่างนั้นนะคะแต่พอปฏิบัติเข้าใจมันก็เข้าใจท่านไปด้วยเข้าใจสถานะเรากับท่านไปด้วยว่าอ๋อท่านก็คือมาเป็นกัลยาณมิตรเท่าที่ท่านจะสามารถช่วยเหลือเราได้อะไรประมาณเนี้ยมันก็จะเลยมี step ที่อยู่ในระยะที่พอดีนะคะในการแบบว่ากดดันเทพกดดันอะไรต่างๆนานานะคะที่เราเข้าใจไปเองนะคะมันก็ต้องพอเสริมดวงมาทุกสิ่งทุกๆอย่างแล้วนะคะในท้ายที่สุดมันไม่ดีแล้วมันหมดตัวมันก็ต้องหยุดนะคะหยุดเสริมดวงนะคะหยุดปฏิบัติธรรมหรือทำบุญเพื่อเสริมดวงนะคะแต่ว่าให้เปลี่ยนมาเป็นพยายามละกิเลสนะคะพยายามละกิเลสในที่นี้คือเหตุแห่งที่ ไปยึดติดในความอยากเสริมดวงอยากให้ดวงดีกว่านี้เนี่ยคือความอยากความอะไรต่างๆนานาพอปรับจิตให้มากลายเป็นยอมรับกับดวงตกไปเลยนะคะอ่ะหมดตัวก็หมดตัวอ่ะต้องอยู่ในวัดก็อยู่ในวัดต้องทำงานในวัดก็ทำงานในวัดพอปรับจิตมาเป็นยอมรับปุ๊บใจมันปล่อยจริงๆใจมันอยู่ได้กับปัจจุบันจริงๆใจมันเข้า มันไม่เป็นไรแล้วกับการดวงตกจริงๆนะคะนั่นแหละ อย่างแรกที่เราจะได้นั่นก็คือการพ้นจากทุกข์นะไอ้จากพ้นจากทุกข์จากการดวงตกนั่นแหละค่ะแล้วก็จากนั้นมันไม่รู้นะคะของพี่มิ้นท์น่ะมีพอวางได้จริงๆมันมีอะไรมารองรับแต่ของบางคนก็ไม่มีนะคะดังนั้น มันก็ยังดีเนาะที่เราได้ไปปฏิบัติธรรมได้อย่างน้อยมันก็เอาตัวเองออกจากความเครียดแบบอยากตายอ่ะได้นะคะจริงๆแค่เนี้ยก็คุ้มแล้วนะคะดังนั้นใครดวงตกเสริมดวงมาทุกทางเสริมดวงทุกอย่างหลายปีด้วยนะคะก็ลองปรับจิตตามพี่มิ้นดูนะคะ